ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 พฤษภาคมครับผม ดูงานของช่างสัมพันธ์เล่มนี้นะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับเล่มนี้ ดูนะครับเป็นมีดทรงแคมป์ ทั้งฝักและด้ามเป็นไม้ประดู่ครับผม นะครับความยาวอยู่ที่ ความยาว 11 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.4 ครับผม ดูสันนะครับ สันนี้แบบ 7 มิล สัน 7 มิลนะครับ ดูด้ามครับผมเป็นไม้ประดู่นะครับ ความยาวของด้ามอยู่ที่ 5.5 นิ้วครับผม เป็นมีดใช้งานทั่วไปนะครับเป็นมีดแคมป์ครับ เป็นเหล็กแหนบชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ มีเจ้าของนะครับเล่มนี้ ครับ เล่มนี้ราคาอยู่ที่ 1,400 นะครับ 1,400 พร้อมส่งครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ